กันผาสกายวอล์กที่ถือว่ายาวที่สุดในประเทศไทยความยาว150เมตรที่นี่คือ skywalk นะคะที่โดยว้าวค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดีดีดดดดต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังใกล้ลายสายเที่ยวอยากให้เห็นบรรยากาศโดยรอบก่อนเนาะนาวะว่า150เมตรอะยาวและเสียวและสวยแค่ไหนนะฝั่งนู้นก็จะเป็นพมาและ้นะเปะ็นเมียนมาแล้วนะฝ่งนู้นนะ แค่ข้ามเขาเรียกว่าสะพานอันดับหนึ่งสะพานหมายเลขหนึ่งนะคะพา mm hmm. ไปข้ามฝั่งเมียนมานะคะ150เมตรค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินด,ด,ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อมแม่อ่ยว mm hmm. สวัสดีค่ะภาพชัดเสียงชัดไหมภาพชัดเสียงชัดกดเลขห้าให้หน่อยภาพชัดเสียงชัดกดเลขห้าให้อ่นิดนึงนะเดี๋ยวแมงจะพาชมสกายวอล์กเนาะทุกคนคะอยากให้เห็นนะก่อนที่เราจะขึ้นสกายวอล์กเนาะก่อนที่เราจะขึ้นสกายวอล์กนะคะทุกคนเราจะต้องเปลี่ยนรองเทา้าเนาะไม่ใช่เปลี่ยนเทา้าต้องสวมสวมนะคะรองเท้าผ้านะคะเป็นรองเท้าผ้าแบบนี้นะเพื่อเพื่อไม่ให้พื้นกระจกเขาเสียหายนะคะสวมเข้าไปในรองเท้าเราเลยเนาะ เป็นเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะสวมเข้าไปได้เลยกับรองเท้าที่เราใช้นะสวมได้เลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฝากข้อจอเข้าใจให้เมีอ้างหน่อยฝากข้อจอเข้าใจเป็นกําลังใจให้อังหน่อยจะพาชมสไกายวอล์คที่สุดว่ายาวที่สุดในประเทศไทยนะ